จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย
จะสู้ด้วยหัวใจ จากมือสิต้องได้ ตราบใดที่แม่น้ำมูลยังหลั่งไหลตราบนั้นหัวใจของลูกอีสานสิอดทน ฝ่าฟันทุกความลำเค็ญ
จะสู้ด้วยความดี
จนกว่าแสงจะส่องประกาย
จะสู้ด้วยหัวใจ
จากมือสิต้องได้ดี
สิต้องได้ดี
เทียนที่ซ่อนแสงอยู่สิเฮ็ดให้หูในคุณความดี
แสงสว่าง
จากเทียนเล่มนี้สิคอยส่องทาง แสงสว่างจากเทียนเล่มนี้
ความดี สิส่องทาง
โอ๊ย นี่ ฉัน โดนรถชนเนี่ย
ป้าจงรักไม่ได้ถูกรถชนค่ะ เพราะว่าตรวจตามร่างกายแล้วก็ไม่มีร่องรอยของการบาดเจ็บใดๆ แล้วที่ป้าจงรักสลบไปเนี่ย ก็คงเป็นเพราะว่าป้าตกใจมาก
จริงเหรอยายลิน นี่แกตรวจฉันดีหรือเปล่าเนี่ย
จริงพี่ หลานอะตรวจอย่างละเอียดแล้ว พี่ไม่ต้องกังวลนะ
นี่ แล้วแก เดินไปที่ร้านนั้นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าร้านอะไรอ่ะ ฮะ
ฉันตกใจมากอะตอนนั้นฉันคิดว่า พี่โดนรถชนจริงๆ ก็เลยรีบพาพี่มาส่งที่โรงพยาบาลนี่แหละ
ฮะ แกไม่ได้เดินไปเหรอ นี่แกโง่หรือเปล่าวะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วอะก็จะรู้แล้วอะว่าเป็นร้านอะไรอะ
นี่คุยเรื่องอะไรกันคะ ร้านอะไรอ่ะ
เออ ไม่มีอะไรหรอกลิน พอดีพี่จงรักแกอยากไปชิมส้มตำที่ร้านเปิดใหม่น่ะ แต่ว่าพอดีโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวซะก่อน เอานะพี่ เดี๋ยววันหลังฉันไปดูให้เอง ร้านมันไม่ย้ายหนีไปไหนหรอกนะ แต่ว่าวันนี้พี่รีบกลับบ้านก่อนเถอะ ตอนนี้มันดึกแล้ว เดี๋ยวพี่บุญกอบกับแม่สีนวลน่ะจะถามหาเอาว่าพี่หายไปไหน
มืดค่ำกำตา มึงไปไสมาอีจงรัก
แม่ ดึกดื่นขนาดเนี้ยใครเปิดไฟที่โรงแกะเทียนอะ ใครไปทำอะไรที่โรงแกะเทียนอะแม่
เอากูถามมึงแหม่มึงบ่ตอบกู กูกะสิบ่ตอบมึง
แม่จะกวนฉันทำไม ฉันนี่เหนื่อยอยู่นะแม่ เอ๊ะ พี่บุญกอบก็อยู่ตรงเนี้ย แล้วใครไปทำอะไรที่โรงแกะเทียน
ใช่
นางเทียน เนี่ย มึงมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย ลุกนางเทียนได้ยินไหม ไงลุกลุกนางเทียน นางเทียน ฉันบอกให้ลุกไงได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
จงรักใจเย็นๆก่อนอืม เทียนเอ้ย ตื่นแม่ได้ยินพ่อบ่
มัน
เอ้า
เออ
มันสิ บ่ได้ยินปานนั้นเลยบ่
กูไม่ใช่เทียน
เทียน เว้าหยังนี่เทียนได้ยินพ่อบ่
นางเทียน มึงเป็นบ้าอะไรอะฮะ
กูไม่ใช่เทียน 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 กูไม่ใช่เทียน
มึง มึงจะเป็นใครก็ช่างนะ จะเป็นคนหรือผี กูก็ไม่กลัวมึงหรอก อืม
จงรักทำอะไรน่ะ จงรัก
ใจเย็นๆสักคนเปียง หาผีเขาสิงมันอีหลีเด้
แม่ เลิกขี้ขลาดตาขาวสักทีได้ไหมฉันไม่เชื่อเรื่องผีหรอก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าอีเทียนเนี่ยมันถูกผีสิง
เทียน เทียนอีหละ
มันบ่เคยเป็นแนวนี้จักเทีย
อ้าวมันมันมันเป็นหยังนี่แม่
อืม
มา มาดูซิ ถ้าผีมันโดนไม้หน้าสามแล้วหัวมันจะแตกเลือดจะอาบเหมือนคนไหมมา
เฮ้ยจงรักไม่เอาอย่าทำแบบ
โอ๊ย ปล่อยนะพี่พี่ปล่อยนะ
จงรัก
ปล่อย
จงรัก
เฮ็ดอีหยังหั่นน่ะมึงน่ะ
กูไม่กลัวมึงหรอกนะมึงเป็นผีหาซาตานตัวไหนมึงมาลองดีกับอีจงรักมึงต้องตาย
โอ้ยโอ้ยกระจกแตกมาแล้ว
โอ้ ผีเขาอีหนองเทียนแม่นบ่ย่าสีนวล
หมอลินครับ อาการของเทียนเป็นไงบ้างครับ
ชีพจรเต้นปกติ ความดันก็ปกติ แต่ว่าลินก็ยังหาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมพี่เทียนถึงยังไม่ฟื้นนะคะ
หมอลินตรวจหาบ่พ้อดอกค่ะ เทียนมันถืกผีเข้าเด้ค่ะสิต้องไปพ้อหมอธรรมเท่านั้นค่ะจั่งสิเอาอยู่
เนี่ย เลิกพูดเรื่องผีสักทีได้ไหม นางเทียนมันเพลียมันก็เลยแค่เป็นลม
พื้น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 
เทียน
ลุก
แล้ว ทำไมทุกคนมารวมกันอยู่ที่บ้านเทียนนะคะ
เทียนจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เทียนจำได้แค่ว่า เทียนเข้าไปนอนหลับที่โรงเทียน แล้วหลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้ย อีหนองเทียน โตจำหยังบ่ได้ดอก โตถืกผีเข้าสิไปจำหยังได้ล่ะ
หยุดพูดสักทีได้ไหมคะเรื่องผีเนี่ย ถ้ายังไม่หยุดนะออกไปจากบ้านเลยไป
ถ้าไม่มีผีเนี่ย ทำไมป้าจงรักถึงเป็นเดือดเป็นร้อนขนาดนี้ครับ
แม่น ยีเห็นกับตาเลยเด้คันแม่นโลงแก่เทียนบ่มีผีอีหลี เป็นหยังหมาจรจัดต้องมาเห่ามาหอนหลายโตขนาดนั้นนำล่ะ
แม่แม่นความมันเว้าบ่ล่ะ มีหมามาเห่าอีหลีบ่
ผมว่าเรื่องนี้มันแปลกๆนะครับลุงบุญกอบ ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเขาลือกันแล้วครับ ว่าโรงแก่เทียนมีผี แล้วผีก็มาเข้าเทียนอีกบัดนี้
คือซุมเฮาก็ฮู้อยู่แล้วนะครับว่าชาวบ้านเขาเชื่อเรื่องผีเรื่องสาง ผมว่าลุงบุญกอบเฮ็ดบุญแหน่ก็ดีนะครับ หรือบ่ก็ซั้นก็นิมนต์พระมารดน้ำมนต์รอบๆโรงเทียนแหน่ก็ได้ ชาวบ้านเขาสิได้อุ่นใจ
ก็ดี แบบนั้นก็ดีเลยล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ท่าหลังบุญพระเวทจักหน่อยก่อนเลย
โอ้ยโน อีกใจหนึ่งแม่นั้น อยากตายให้พ้นหนีโลกสงสาร แต่ใจสลัดบ่วงม่านความโลภโกรธหลงบ่ทันใด หวังแต่เพียงว่ามือหนึ่งให้คนหูความจริงสิ่งวาดว่า หูว่าเขมจุฑาคือลูกชายของบุญกอบ อย่างสอบทำแล้วได้ นำความสุขส่งให้ พ่อกับลูกได้ใส่ชีวิตรวมห่วมกัน เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย
ท่าทีของย่าศรีนวล หมาเห่า แล้วก็ป้าจงรักด่าเทียนตอนที่เทียนมานอนหน้าต้นพระเวสสันดร มันยิ่งทำให้ผมมั่นใจนะ ว่าต้นเทียนพระเวสสันดรต้นเนี้ย ต้องมีอะไรสักอย่างอยู่แน่ๆ
เทียนก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ตอนที่เทียนแกล้งผีเข้า แม่จงรักถือไม้หน้าสามมาเตรียมที่จะฟาดเทียนเต็มแรง โดยที่แม่ไม่นึกเลยค่ะว่าเทียนจะเจ็บหรือเปล่า
แล้วพอไม้หน้าสามไปโดนกระจกที่ขอบต้นเทียนแตก แม่กับย่าก็ดูตกใจมากเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราต้องรู้ให้ได้ ว่าใต้ต้นเทียนพระเวสสันดรต้นเนี่ยมีอะไรซุกซ่อนอยู่กันแน่
แม่จงรักไม่มีทางยอมให้ขยับต้นเทียนแน่ค่ะ
เราก็ทำโดยที่ป้าจงรักไม่รู้สิ ยิ่งยศบอกผมว่าพรุ่งนี้มีขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง
คุณเข็มจะพาเทียนมาแอบดูใต้ต้นเทียนตอนที่ทุกคนไปแห่บุญผะเหวดเหรอคะ?